โอเควันนี้เป็นเคสรีไฟแนนซ์เนาะพี่ก็ ยินดีกับพี่ด้วยเคสนี้ใช้เวลา น่าจะเดือนหนึ่งได้ปะ
เดือนเดียวค่ะประมาณ 1เดือน
เดือนเดียวเนาะ เดี๋ยวไล่ฟังนิดนึงก่อนหน้านี้พี่ไปยื่นแบงก์ไหนมาแล้วก็ติดปัญหาอะไร
ก็มีไปยื่นมาหนึ่งแบงก์แล้วก็ วงเงินที่ได้อะค่ะมันไม่เพียงพอต่อการปิดยอดหนี้มันก็เลยทำให้
อืม
ยอดที่ผ่อนต่อเดือนอะมันยังเยอะอยู่
อืมอืม
ยอดที่เหมือนความสามารถเรามันไม่พอ
อืมอืม
มันก็ มีความเสี่ยงที่มันจะกู้ไม่ผ่าน
อืม
ก็เลยแบบกลัวว่าเดี๋ยวมันจะติดปัญหาก็เลยรีบติดต่อมาทางคุณแม็กให้คุณแม็กช่วยก่อน
อืมก็คือลองไปธนาคารเดียว
ลองมาแล้วที่หนึ่ง
อ๋อก็เลยลองมาเห็นผมในเพจ
อืม ใช่มาเจอแล้วก็เห็นว่าคุณแม็กรับทำแบบนี้
อ๋อ
ก็เลยลองติดต่อไปดูว่าสามารถทำได้ไหมเพราะว่าเราไปลองมาแล้วหนึ่งที่อะค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็เหมือน มันน่าจะไม่พอความสามารถมันนั้นยังจะไม่ถึงอะค่ะ
อืม แน่นเนาะซึ่งเคสเนี้ย
แน่นมันแน่นจริง
เคสนี้ก็ปิดหนี้พวกภาระบัตรสินเชื่อบุคคลอะไรต่างๆก็ประมาณล้านหนึ่งเนาะกลมๆล้านนิดๆนะล้านหนึ่งแล้วกันก็ทำให้โล่งขึ้นก่อนหน้าเนี้ยก็คือว่าพี่จำเป็นต้องกู้สร้างบ้านในที่ดินตัวเอง
ค่ะ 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 ใช
ใช่ไหมแล้วทีนี้
่
มีปัญหาเรื่องผู้รับเหมา
อะ อืมใช่มันติดปัญหาเรื่องการก่อสร้างนิดหน่อยก็คือแบบมันสะดุดอะค่ะ
<laughs> อืม อืมอืมอืม
ก็เลยต้อง หาเงิน support เพื่อให้มันสร้างเสร็จ
อ่า
มันก็เลยต้องแบบมีหนี้เพิ่มขึ้นมาเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยหาจาก บัตรหลายๆใบมา
อ่า
ช่วยอย่างเงี้ยค่ะ
นอกเหนือจากที่แผนไว้เพราะว่าเรา
ใช่ ใช่
เป็นเคสกู้สร้างบ้านทีนี้แบงก์จะปล่อยเป็นงวดงาน
ใช่ ใช
เราสร้างไม่เสร็จก็เบิกตังค์แบงก์ไม่ได้
่ ค่ะ
เราก็ต้อง advance เงินตรงเนี้ย
ไปก่อน
ไปให้ก่อนผู้รับเหมาแล้วก็พลุงพลังเรื่องผู้รับเหมาบี้อะไร
ใช่ ใช
อื่ ก็เคสนี้ก็เลยทำให้หนี้มันแบบพอกพูนมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จนเป็นตัวเลขหลักอย่างนี้เลย <laughs> ค่อนข้างเยอะ
ใช่ อืม
รายจ่ายต่อเดือนก็เยอะไหมพี่ตอนเนี้ย
ประมาณ60,000กว่าบาทค่ะ
60,000กว่าบาทก็
อืม
โอ้ตึงตึงพอดีกับรายได้ที่
ตึง ใช่ค่ะ ใช่
ก็อันนี้ก็ผมสามารถทำ cover รวมภาระหนี้ได้เกือบหมด เหลืออยู่ตัวหนึ่ง <laughs> อ่า
นิดเหลืออยู่นิดหนึ่งยังพอได้อยู่ค่ะ
พอได้อยู่เนาะก็รวมมาได้ล้านกว่าบาทหลังจากทำนี้ก็ เหลือภาระต่อเดือนประมาณเท่าไหร่
ถ้ารวมกับอีกหนึ่งบัตรที่ยังปิดไม่ได้อะค่ะก็เหลืออยู่ประมาณเดือนละ30,000กว่าบาท
อืม อืมก็ครึ่งหนึ่ง
ก็ช่วยครึ่งหนึ่งช่วยไปได้ครึ่งหนึ่งเลย
จากหกกว่าก็เหลือ30,000กว่าบาทครึ่งหนึ่งแถมที่สำคัญเดี๋ยวผมแนะนำวิธีการนะว่าทำยังไงให้ผ่อนหมดเร็วซึ่งคำนวณคร่าวๆเมื่อกี้ก็ประหยัดเงินไปได้4-5
ค่ะ ใช่ค่ะ
ล้านเลย
ใช่
อ่า
ที่ช่วยแบบดำเนินการทุกอย่างให้แล้วก็สามารถทำให้แบบ
ครับ
ปิดหนี้ไปได้เยอะทำให้ยอดต่อเดือนมันแบบลดลงแล้วเราก็แบบมีช่องว่างที่แบบได้หายใจบ้างต่อเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
คือไม่งั้นน่ะต่อเดือนมันก็จะแน่นแบบแน่นจน เราก็ต้องคือจ่ายบัตรไปก็ต้องวนเอาออกมาใช้ใหม่จ่ายบัตรไปเราก็ต้องวนเอาออกมาใช้ใหม่อยู่อย่างงี้
อืมใช่ใช่ใช่
ค่ะแต่ณตอนเนี้ยคือมันเหมือนมันคลี่คลายไปเยอะเลย
อืมอืมอืม
จนแบบต่อเดือนเรามียอดที่แบบเพียงพอต่อการใช้ในการดำรงชีวิตโดยที่เราไม่ต้องไปดึงยอดในบัตรออกมาแล้ว
ใช่
ค่ะ
ผมเชื่อว่าถ้าพี่มีกำลังจ่ายมา3 ปีกว่าเนาะที่เป็นอย่างเงี้ยพี่จ่ายโปะไอตัวที่เหลือตัวเนี้ย ไม่น่าเกินปีก็น่าจะเกลี้ยงนะอ่า
จริงๆ 3ปีที่ผ่านมาพยายามรักษาเครดิตให้มันดีเพื่อที่จะรอตรงนี้แหละค่ะ
จังหวะอ๋อจังหวะ3
ใช่ค่ะ
ปีอ๋อใช่ใช่ใช่
คือพยายามรักษามันคือยังไงก็ได้ต้องจ่ายให้ทุกอันให้ตรง
พี่ยังไม่รู้สมมติว่าพี่สร้างบ้านเสร็จ พี่สามารถทำได้ภายใน1 ปีเลยไม่ต้องรอ3 ปีก็ได้
เหรอคะ
พี่ยอมเสียค่าปรับ สมมติว่ามันต้องชั่งรอ3
อ๋อ
ปีอ่ะ เราสมมติเรากู้บัตรเครดิตมาหนึ่งล้านใช่ไหมแล้ว3
ค่ะค่ะ
ปีต้องเสียไปปีละ200,000
เสียให้กับเสียให้กับทาง
สามปีก็ 600,000 ให้กับบัตร
อ๋อ
สมมติว่าต้องกู้บัตรมาล้านหนึ่งเนาะ
ค่ะค่ะ
เสีย600,000แต่พี่ยอมเสียค่าปรับธอส3%ของยอดกู้2 ล้านกว่าป่ะผมจำไม่ได้ 3 ล้านป่ะเออกู้สร้างบ้านอะ
ค่ะค่ะค่ะ คือตอนนั้นน่ะไม่มีความรู้เรื่องว่ามันสามารถทำได้ต้องรู้แค่ว่าเราต้องอยู่ให้ครบ3ปีนี้เราต้องพยุงมันให้ครบ3ปีนี้
อืม อืมอืม อืมอืม
แล้วพอครบ3ปีแล้วเราไปรีไฟแนนซ์หรือรีอะไรต่อเพื่อที่จะแบบได้
อืม
gap ตรงเนี้ยมาจ่ายหนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
นะจริงๆมันไม่จำเป็นต้อง3 ปีถ้าอยู่3 ปีไม่โดนค่าปรับ3%
อื
แต่ถ้าต่ำกว่า 3 ปีโดนปรับ3%
ม อ
3%สืมมติเสียไป90,000กู้มา3
ม
ล้านใช่ไหมพี่
ค่ะค่ะ
โดนไป90,000มันคุ้มไหมกับอีก3
ค่ะ
ปีที่เรา จะจ่ายเลี้ยงบัตร600,000อย่างเงี้ย
อ๋อค่ะเข้าใจค่ะ
พี่นึกออกไหม มองข้างหน้าเนี่ย เสีย600,000 3 ปีแต่ถ้าทำวันเนี้ย
อ๋อเราเสียแค่90,000ตรงนี้ไป
เราเสีย 90,000ให้ธอสไปซะแต่เราสามารถตัดไอตัว600,000ค่าบัตรตะกี้ไป
คือ
อ่าอันนี้คือแค่มองง่ายๆนะแต่มันยังมี
เรา
part ของอ๋อไปแบงก์ใหม่ดอกเบี้ยอีกเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ย
อาค่ะ
ต้องลองไปคำนวณดู
ค่ะ
แต่ถ้ามองง่ายๆแบบ ลองเทียบ900,000กับ600,000เออ
อา
ถ้าเป็นผมนะถ้าคิดง่ายๆก็คือ
เอา90,000นี้
ตัดใจ
อา
ยอมจ่ายให้ธอส
อา
แต่เราได้เงินจากแบงก์ใหม่สมมติกู้มาเหมือนเงี้ย4.5 ล้านหรือห้าล้านเนี่ย
ค่ะค่ะ
มันสามารถนำมาถมบัตรเครดิตได้
อืม
แล้วเราก็คำนวณดอกเบี้ยที่5 ล้านเนี่ยเออประมาณ3%เอ้ยมันดีไหมอย่างเงี้ยเออมันพอไหม
อ๋อ คือตอนนั้นน่ะไม่มีความรู้ตรงนี้
อืมอืมอืม
รู้แค่ว่าฉันต้องรอ3ปีถึงจะรีนะก็
ใช่ใช่ใช่
พยุงมา3ปีด้วยค่ะ
เข้าใจเลย
<laughs> พยุงมา 3ปีรักษาเครดิต
อืม เก่งมาก
ให้มันได้
<laughs> เก่งมากครับพี่โอเคฝากแนะนำด้วยเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่าสวัสดีครับขอบคุณครับครับ